ຕື່ນເຕັ້ນ ດີໃຈຫຼາຍຊິໄດ້ໄປຕະຫຼາດ ຕື່ນເຕັ້ນແຮງ ພຸ້ນ ຕື່ນເຕັ້ນແຮງຊິໄດ້ໄປຕະຫຼາດ
มึงน่ะบ่ได้ไปพวกนิ้วน้ำเพื่อ มึงเคยหรอก
ຊິຂຶ້ນໄດ້ຈັ່ງຊັ້ນບໍ່ ຂຶ້ນຈັ່ງຊັ້ນໄດ້ບໍ່
ให้บักเคขี่นะ
ດີໃຈດີໃຈຊິໄດ້ໄປຕະຫຼາດ
โอเคชื่อลุงโอเคชื่อน้องขี่ก็ขี่ไหนฝากติดตาม ฝากติดตามสองเลยเด้อ ฝากติดตามสองเด้อ
มีได้ตกลง
ຊ່ອງໂຄຄະລໍ ອິນເຕີເນາະ
เลย
ຝາກຕິດຕາມຮັບຊົມ
หาส้มขี้บ้าส้มเลย เอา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 จับ เหี้ย
ຕື່ນເຕັ້ນດີໃຈຊິໄດ້ໄປຕະຫຼາດ
มาอย่าลืมงบสองหัน บอก
แต่ต่อไปก็ให้โอ้
ຫ້ອງການຫ້ອງການບ້ານໂຄຄະລໍ
โอ้เขาเดา กิน
ເປັນກຸ່ມເນາະ ຫ້ອງການກຸ່ມ
ห้องกัน กากุม ห้องกันกุมบาหรือกันกุมบา
ອືມ ສະຫຼອງ ວັນຄູຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຢູ່
ห้องการ
กินตาย
บ้าน ใจ
มื้ออื่นกูบ่มากูเนาะแม่
ລູກເດັກຫຼານ ນ້ອຍນີ້ບໍ່ໄດ້ຍັງຄຸນຄູບັດນີ້
แม่นนะ มื้ออื่นกูบ่มากูนะ
มือมา
เออมึงไปรถ
เออไอ้เก็บพี่เนื้อเมียงเออมืออื่นกูมา
ได้ กูมากูเนาะ บ่มากูบอกให้ครูอ้าวมันก็ได้ออกแนวสน
ຫົວໜ້າຫົວໜ້າບໍ່ໄປບໍ່ ຫົວໜ້າລາງານບໍ່
จะเอากันครูเอามึงบอกไป
ໂຊ ໂຊບໍ່ຖືກະແຈຫ້ອງ ອັນແນ່ຂາດໂຮງຮຽນບໍ່ໄດ້ບັດນີ້
ก็ได้เมียง
ไอ้กูแล้วกูประจำเดียวแล้วก็ไว้มึงกู
ອືມ
โว้ย เออต้องได้ไป ไปห้อง เดี๋ยวนะ
ລົດມັນຕົ້ນ ເມືອງປາກລາຍຫົກກິໂລ ຄົກງິ້ວຫ້າກິໂລ
แปะแปะ
เอ้ย
สองโล
เอ้ย
อยู่ดีอยู่ดีหยอกกัน
สินใจเสือมากะแลงยางแรงตึงแรงเป็นลุก เกือบแต่อยู่ที่ดินพตุ้งเป็นจังหวะเสียงดังตอนนี้
ບັນຍາກາດຍາມແລງໆ
เห็นแล้วสาวสิ่งผู้บ่าวสาวยิงน้ำบ่บอก ดูสิมันบอโป
ໄວ້ຢ່າຮ້ອງມຶງວ່າ ພຸດທັງບັງຕາ ທຳມັງບັງຕາ
อนุสิง อนุสิง กุมาร
เอาบักซิ่งหันมาใส่ กินอัน
ปัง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 ล้าง
เท่นำบ่ล้าง
รถเสื้อมา ไประโบล้างรถเสื้อน้ำเพชร เออมันบริมาตอนนั้นเนาะ ซื้อเอาเนาะ มันบริมาหนก มันอยู่บ้าน โอเคเจอมาวันแล้วเนี่ยเอาที่อ่างรถอยากเห็นหมูเด้งจังเลย
นี่บุก อยากกินคิปโปจังเลย
หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง
คิปโป
หมูเด้ง
คิปโป
หมูเด้ง
คิปโป
หมูเด้ง
คิปโปหมูเด้ง
โป หมูเด้ง
โป
หมูเด้ง
โป
หมูเด้ง
โป
หมูเด้ง จระเข้จระเข้
อาหารอะไรฟังอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพลงญี่ปุ่น
อืม
เพลงจระเข้
ไอ้ไม่โจให้เบิ่งของคนเนาะ มันคือยังไงอ่ะน่ะ
เพลงจระเข้
ໃກ້ບຸນຊ່ວງເຮືອແລ້ວກໍຍັງບໍ່ທັນມາປັບຖະໜົນຫົນທາງຢູ່ເນາະ
ก็คือแข่งอันนั้นหรอก
ທາງ ປາກລາຍກໍດີ
แรกเราเป็นมาเดินนั่งนั่งโลกโลก
เออคือการ์ตูนอันนั้นหรอกแล้วเข้าไปเบิ่งคิปโป้นะแม่นะแล้วเขากำแล้วกับแลนนี่นะ
อืมกำมายังหมูเด้งหมูเด้ง บ่แม่นฮิปโป
เพิ่นว่าหมูเด้ง
ที่นครโตมันยัง ข้างล่างมันบวมขึ้นนะ
เบิ่งน้ำเฮ้ย
ป่ะ เขากินหวังมังกรบ่ได้หรอ
อือ มังกรน้อย แต่ว่า อันก็ไปทางนั้นรักกินเลย
บอกป่วยไปแล้ว
อืม
ซื้อคันซื้อบาทนี้โอเคมีหดแอร์ติดไว้ให้
ก็บ่พูดหรอก หาตะก้อนให้มีเอน่ะแรงสร้างสิ
เราก็เล็งยวน
เออแล้วเล็งที่ส้ม
ห้อง ห้องคอมห้องอัน ห้อง
บ่
ห้องใจเงินหมด
มันติดไปข้างล่างก่อน
ອືມ ເປີດນ້ຳໃສ່ແລ້ວ
ไปข้างล่างตะโกนมันติดไปห้องติดไอ้บอนไข่เคียงผม
โอเคใครเครียด
นี่วันขายศพบอกไม่เห็นบ่
เออแล้วหันใครส่ง
ไอ้ส้ม
ຮ້ານຂາຍສົບ
หันใครส่ง
ຕັ້ງຢູ່ ທີ່
เห็นหันใครหลง
ທາງ ໄປປາກ ລາຍ
หันใครส่ง
ว่าไง
ไม่ได้ไปกิน กินประตูบังมังกรล่ะ
เออ
ฮิปโปฮิปโป
ขากลับไปตลาดกลับมา ขนมกับปะนัน กระแดมกับปะนัน อือชาได้วันนี้ เต็มไม้เต็มมือไปเบิด แซ่บบ่ ไปอีกบ่ กูบ่ไปแล้ว
<laughs> ไปก็ไป
มึงอยากไปก็ไปเด้อกูบ่ไปแล้ว